กูอยากได้ตอนไหน กูอยากได้กี่โมงเอางี้นะ
Next day you my best
ฉันได้ A นะคะผ่านไหม
ครั้งแรก happy ตอนนี้เราข่มขืนละเซอร์ไพรส์แล้วน่ะ
คบไม่ได้สักคนเลย 안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K-pop
K-pop AREA
Area เย้เราไม่ได้นำตัวมาหลายอาทิตย์ละ
ไม่คือเขาก็ควรรู้ไง
ใช่แต่
เราไม่มันมีเราแปะอยู่แล้วป่ะ
ไม่สำหรับคนผู้ชมใหม่ไง
เออคุณผู้ชมใหม่
안녕하세요 저는ลูกน้ำ입니다
สอนหนึ่งน้องจอดิมิดา
ที่เราแนะนำตัวเพราะว่ามีคนชมใหม่ด้วยผู้ชมใหม่ด้วย
เพราะว่า ไม่แล้ววางไว้ทำไมอ่ะอันเนี้ย
เก็บไว้กิน <laughs> คราวที่แล้วเราไปคอน NCT มาที่ราชมังอ๋อ NCT ก็ไปนะเดินเขาจับคราวที่แล้วเราไปคอน SEVENTEEN มาที่ราชมังใช่ที่อยู่ตรงนี้เองแล้ว
จะไม่ทีมา ตรงนี้
เราไปคอน SEVENTEEN มาเนี่ยจะพูด NCT อีกแหละเป็นคอน
อย่าหลอนน้ำตั้งสติก่อนน้ำตั้งสติวันเนี้ยรัดมันไม่มีสติน้ำคือต้องตั้งสติเว้ย
เมื่อคราวที่แล้วอีกปีที่แล้วเราไป Q&A นคร SEVENTEEN มาแล้วก็เราได้ไปแจก giveaway เหมือนเดิมนะคะซึ่ง
ใช
giveaway ของเราจะบอกน่ารักมาก
่ ใช่คือมันก็แฟนจากเพื่อนเราเหมือนเดิมอีกแล้ว
ใช่เป็นมิตรปะ
ฉาชีพ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นมิตรเฉยๆเพื่อนเป็นมิตรเฉยๆคอน
ใช่ ใช่
SEVENTEEN สนุกมาก
ใช่คือแบบว่าเฮ้ยแต่ว่าแบบชาวตลาดเขา happy นะ
แต่ว่า
แล้วคือคนมาเพียบเลย
ใช่จะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะเราก็ติ่งเซฟมานานไง
ใช่
แล้วพอเป็นอย่างเงี้ยแล้วเจอกันหลัดด้วยกัน
อาเปชานะ
เนโมจะว่าจะเชื่อนะ
เอ้ยวันนี้บ้าง
วันนี้ special พิเศษยังไงคุณจอร์จ
คือเขาบอกว่าเขาจะมี quest ให้เราทำ แต่เขาก็ยังไม่ได้บอกเราเลยคือเขาบอกมาแค่ว่าไม่ต้องแต่งหน้ามาด้วยแล้วมีคนแอบเติม คือเขาบอกมาว่าไม่ต้องเติมอะไรมานะแบบไม่ได้มาแล้ว
นี่ขนาดไม่เติมเติมแก้มเลยเนี่ย วันนี้เขาให้โจทย์มาแค่ว่า DIY คริสต์มาสแต่เขาไม่ได้บอกว่าคืออะไร
อ่ะ ใช่ก็คือแล้วคืองงตรงที่ DIY คริสต์มาสอ่ะมีทั้งเครื่องเขียนใช่ปะ
เครื่องเขียนเข้าใจแต่อันเนี้ย
แล้วอันเนี้ยเกี่ยวอะไร ไม่แล้วคือแบบเอาจริงป่ะตรงเนี้ยคือถ้าถ่ายแค่ตรงเนี้ยเหมือนโซนรีวิวที่บล็อกเกอร์อ่ะ
ใช่
คือมีตั้งแต่แบบ palette ตาแก้มพื้นลิป
วันนี้มาทำอะไรคะครีเอทีฟ
วันนี้เนื่องด้วยทุกคนยังไม่ได้แต่งหน้าก็จะ DIY แล้วให้ทุกคนเนี่ยมาแต่งหน้าแต่ถ้าแต่งหน้าธรรมดามันจะดู basic ไปต้องแต่งหน้าให้อีกฝ่ายและแต่งผมแต่งหน้าทำผมให้อีกฝ่าย
คือต้อง ธีมคริสต์มาส
ตีมอะไรก็ได้
ฮาโลวีนไหมพวกเรา
ลบหน้าออกก็จบ อ๋อ
อ๋อ
ถ้ามึงดีกูก็ดีอ่ะ
มึงว่าต้นสนมันบอก
ไม่
อย่าไปแพ้หน้าเลย
แต่อย่างแรกเลยนะ ขอเก็บกระจกออกคนจะไม่เห็นหน้าจนกว่าจะจบคลิป
เอากูไปทำอะไรอ่ะ
เราจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายแต่งหน้าดีหรือไม่ดีให้เรา เราจะมาเป่ายิ่งฉุบ
ลืมตามเมื่อคืนอ่ะ
ใครแพ้ ใครแพ้คนนั้นโดนแต่งก่อน
กีตาร์
เป่าเดียวจบเป่าเดียวเลยเป่าเดียวเลย ยังยิงยังไม่ เออเป่าฉุบมาทำนี้ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ความรักชนะทุกสิ่งไงกูชนะเฉย
ไม่ชนะไม่ชนะเวลาไม่มีแฟนไม่มีความรัก
เอ้ยไม่ความรักอยู่เฉยๆเฮ้ยมึงมั่นใจในตัวกูป่ะ เอางี้นะ
หักเหรอ
อันนี้คืออ่อนแอขนาดนี้แล้วใช่ไหม จริงๆอะคือมันเป็นฝาเปิดใช่ไหม
รักแตก
แต่จริง เร็วเหอะ
เข้ม
เออ
โอ้ย
ถ้ามึงแรงกูก็แรงสิ
เอ้ยมึงเชื่อมั่นในกูดิวะกูทำให้มึงสวยตลอดนะเพื่อนมีเหรอครั้งไหนที่กูทำมึงไม่สวยอะ อาจจะมีบ้างยอมรับ เป็นไงคะทุกคนเริ่มออกกล้องยัง
เอาแล้ว
เฮ้ยไว้ใจกูดิเพื่อน
มึงต้องไว้ใจมันอ่ะมึงต้องรู้ว่ามันจะแกล้งมึงหรือเปล่า
เฮ้ยกูไม่เคยแกล้งนะเว้ยน้ำ นี่ไงเราก็แบบเฮ้ยเพื่อนอยากได้แบบวิงวิงป่ะ
กูอยากได้ตอนไหน กูอยากได้กี่โมงเอางี้นะ
นี่มันจะต้องมีกะเป็นจุดๆสตรอเฮ้ยเชื่อมั่นในตัวกูเพื่อนสตรอเบอรี่ makeup
มึงไม่มีสิทธิ์เลือกเขาแต่งหน้าให้มึงมีสิทธิ์บ่นไหม
สตรอเบอรี่ makeup เพื่อน
อืมเอาเลยเต็มที่
เออโคตรเฉียวอ่ะ
เห็นป้าสาวดูอิน
พวกนี้คบไม่ได้สักคนเลย
เอาข้างเดียวพอพูดมาก
มึงทำอย่างนี้นะ มึงทำอย่างนี้นะ
เดินไม่ออกแล้วเดี๋ยวเพื่อนใจร้ายกับเรา เอาแบบเข้าให้มันธีมคริสต์มาสนิดนึง
เมื่อกี้มึงออกสตรอเบอรี่เมคอัพ
ก็ไม่ทำแล้วยังไม่จุดไม่สวยอ่ะอยากให้มันสวยๆอ่ะสวยสวยไหมคะ
สวยไหมคะ
เห็นไหม เห็นไหมมึงไม่เชื่อกูอะ
โอเคเพื่อนกูขอโทษกูขอโทษที่กูมองมึงผิดไป
เชื่อกูยัง เชื่อกูยังเออ เรียบร้อย
โอเค finish
finish look
เอาสู่ตัวเป็นความจริง
ไม่ต้องโบ๊กก็ได้คือหน้ากูเนียนอยู่แล้ว
ฮะ
เนียนแแล้วมันเนียนแล้ว
มึงไม่มีสิทธิ์เลือก
มันเนียนแล้วป่ะอันนี้แนะนำไหมนะ แนะนำ
สิ่ง
คิดว่าน่าจะแดง
สวยคริสต์มาสโลก
แดงแน่ๆกูจำได้ตรงแถวนั้นน่ะแดง palette กูใช้บ่อยๆกูจำสีไม่ได้
ไอ้ซอส
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยข้าตายใจเย็น
request จากทางบ้านนะคะ
ใคร request มีเมนขึ้นเลยใครมี request
หลับตาฮะเดี๋ยวเข้าตา
I give you my ad but the very next day you my best friend สวัสดีค่ะนี่ค่ะคือคำแหนมค่ะ น้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปรี
คำน้ำ
นี่โอลาฟโอลาฟหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็เพื่อนคอมเมนต์มาว่าอยากได้เป็น snowflake มีหนึ่งอัน snowflake
คำนี้ก่อน
แล้วก็อยากเป็นคำแหนมก็เลยมีอายไลเนอร์แบบคำแหนม เป๊ะ
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดอ่ะกูไม่อยากได้เลยสักอัน
แล้วทีนี้น้ำอ่ะชอบทาลิปตัวสีชมพูก็เลยเปลี่ยนสีลิปน้ำเป็น
น้ำของคำว่าบูด้วยเลย
สีแดง นี่ไง blue เว้ยเพราะว่าน้ำบอกว่าน้ำอ่ะอยากเรียน blue
มากับหญิงอ่ะ น้ำชื่นใจกว่า
นี่น้ำ
แต่ถ้ามึงมาคนเดียวเมื่อไหร่อะ กินแน่
ดีนะมากับหญิง
ก่อนนะคะ
ว่าไงคะ
รู้สึก
รู้สึกว่าแย่มากเลย
สวยอ่ะ
อยากวูบไปเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ finish look หน่อย lip sync หน่อย lip sync เออ
พี่เช็ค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 
fit check คิ้วแบบพี่ไอติมนะคะพี่ไอติมรายการเข้าได้นะคะรายการเข้าได้นะ
ว่ากูคนเขาจะเลิกใช้ลาการ์ดแล้วเนี่ย
เย็ดเย็ดโคตรเด็กช่างไงโอ้ยรักพ่อรักแม่โอ้ย
พอเที่ยงแล้วพ่อแม่
ไหนแอมหน่อยแอมหน่อยหนุ่ม เออชายแท้ครับชายแท้
ขอว่ะ
โอเคไหนเสร็จแล้วขอ insert มันไม่กล้าโชว์หน้าตัวเองเอ้ยสวยมาก
แม่แด
เนื่องจากเพื่อนๆทำสวยมากแล้วก็เลยมีเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆอีกนิดนึง
ก็จะไทยแรงหนา
คือด้วย
กูสะพายมาสามเรื่องแล้ววันเนี้ย
เพื่อนชอบเรื่องเซอร์ไพรส์มาก
ใครบอกไม่ได้ตั้งมาสมัย
กูชอบกี่โมง
ก็คือไหนโชว์ผลงานก่อนโชว์ผลงานโชว์ผลงาน รู้ไหมว่าที่ทำเนี่ยทำแข่งกันนะ
รู้
ก็ช่วยกันทำไปแล้ว
คนแพ้เนี่ยต้องโดนลงโทษนะ
เดี๋ยวเหรอ วันนี้โดนลงโทษตั้งแต่เวิร์ดคือแล้ว
ถ้าฟังนะ ถ้าใครสักคนให้กูออกจากนอกร้านโดยที่กูแต่งหน้าอยู่กูโกรธมาก
มาบวกกันบวกกันแล้วของชนะ
ใช่ไหมกูทำ
ใช่ใช่ของมึงน่ารัก บอกให้เรียนกับผอ เอาของ
เหมือนในของไอ้เนี่ยเอ้ย
เออขอบคุณค่ะ
ไม่คือไม่ได้น้อยใจว่าเรื่องไม่เลือกกูกำลังคิดว่าไอ้นี่ทำให้กูทำอะไร
มึงคิดอยู่หนักนะ
คิดหนัก
พี่ชอบพี่ชอบอันไหนคะของอันนี้
เอาอันเดียว
หนูพี่พูดได้เลยหนูไม่โกรธ หนูไม่เคยโกรธใครเว้นพวกนี้
แต่ตากูแล้วสินะ
อืม
ขนาดนี้แล้วเนาะกูก็ไม่ต้องอะไรแล้วเนาะ
อืม
โอเคบทลงโทษเนี่ย คือด้วยความที่วันเนี้ย
มันไม่เรื่องด้วย
มึงเหมือนโดนลงโทษกันอยู่แล้วกูก็เลยเลื่อนบทลงโทษโยนไปหน้าคอน
เราคนเยอะกว่านิดนี่อีกนะ ไม่ตั้งแต่กูตีลังกาแล้วกูว่าแบบไม่เคยอายอะไรแล้วอ่ะจริงๆ กูชิลมาก รอเล่นกูก็อาจมีวันวันบ้าง
เอาไว้ล้างนะคะ นี่เรา
ซึ่งบทลงโทษเราได้ทำไปแล้วในหน้าคน
ใช่
เราย้อนคลิปให้ดูค่ะ
เอางี้นะเดี๋ยวจะต้องมีสักคนอ่ะอ่ะแบบมึงเป็นข้างหลังมึงอ่ะเอออยู่ข้างหน้ามั้ง
ใช่
เธออยู่ที่
ฉันเอาเธอน่ะอยู่ไหน
เธอไปทำอะไร
ตรงนั้นมาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิ
ไม่ได้หนาไม่ได้หนาออกไปไหน
ไม่ใช่หนาไม่ใช่ใคร ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่เขา เราไม่ใช่กู
ปีใหม่แล้วเนาะ
ใช่ปีใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพทุกคนจะได้สุขภาพไม่ย่ำแย่เหมือนกับที่
ยังไม่ได้ให้อวยพร
ก็กูอยากอวยพรตอนนี้อ่ะจะได้จบคลิปสักทีอ่ะ
ปีนี้ที่ผ่านมาคนชอบ react ของ react ของเพลงไหนเพลงไหนบ้าง
ก็ต้องเป็นคลิปแรกว่ะ
เออเออ
เพราะว่ามันเป็นแบบความรู้สึกใหม่ๆ เพราะว่ามันเป็นคลิปแรกเลยอะที่ทำ
ใช่
NCT ลาลาลาแล้วก็ The
ชาลาลาเออ music รู้สึกว่า
แทยงกับ The Music ที่เป็นสองคลิปแรกที่จะแบบทำรายการเรียน
ไม่ใช่หมายถึงก็ Treasure
เออใช่ Treasure สนุก
Treasure Treasure
อะไรนะ ENHYPEN
เออเออ
แต่ว่ายังไม่ออก
แต่ไม่ได้ react คนนั้นเอ้ย react ด้วยวะ react ไม่รู้เหมือน กันเอออะแล้วก็ถ้าที่ชอบสุดๆจะชอบช่วง
React React
ใช้ตังค์
อืมชิมจับใช้
ใช่แต่ว่าตอนนั้นยังเป็นตังค์เราอยู่แต่ว่าซีซั่น2ถือว่าเป็นตังค์ที่ดีแล้วป่ะ
ใช่ เออใช่ กูบอกเลย
ดีได้ดี
ฝากติดตามด้วยรายการที่ไม่ใช่ตังค์เราอันนี้ไม่ใช่รายการอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตังค์เรา
ตังพีดี
ใช่ตังรายการตังพีดี
ใช่
ว่าแล้วเรื่องสถานที่ถ่ายทำล่ะชอบสถานที่ไหนที่สุด
แน่นอนก็จะต้องเป็นไทม์คาเฟ่สิคะ
ใช่
ใช่แล้ว เราขายอะเก่งอะเก่งอะ
มันเขาก็ไม่มีร้านไหนที่ว่าให้เราวุ่นวายขนาดนี้
ใช่ไม่มีร้านไหนที่เสียงดังได้ดีขนาดนี้แล้วนอกจากจะเสียงดังได้แล้วยังของอร่อยจริงๆของอร่อยมากอันนี้เอาแบบไม่อวยไม่อวยคืออร่อยจริง
อันนั้นแก้วที่สองแล้ว
ใช่อันนี้แก้วที่สองแล้วไอ้โกโก้
อร่อยอร่อยจริง อันนี้หมดแล้ว
ช็อกโกแลต
คิดยังไงกับการที่ได้มาเป็นพิธีกร
ครั้งแรก happy ตอนนี้เราข่มขืนแล้ว
คาดไม่ คาดไม่ถึงไอเราก็นึกว่าได้อยู่แค่ EP เดียว
คือตอนแรกคิดเหมือนกันว่าแบบว่าเอ้ยก็ค่อยแบบว่างานส่งแบบอาจารย์ของแบบพี่เกดอะไรเงี้ยแบบนี่ก็แบบไม่ได้อะไรก็ไปอะไรอย่างนี้แล้วเฮ้ยดัน
อาจารย์อ่า
work เฉยโอเคทำกันต่อดีกว่าจ้าอะไรเงี้ย่
ใช
ตอนนี้ก็แบบ happy นะยิ่งแบบหลายๆเทปที่แบบว่าถ้าเรามีแบบเพื่อนคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะ joy มากกับการที่แบบทำหน้าคอนอะไรเงี้ยอย่างแบบเทปที่แบบทำแล้วไม่เหนื่อยเลยอ่ะบางทันเนาะ
อืม
ใช่บางทันคือไม่เหนื่อยเลย
ชอบหน้าคอน ไหนที่สุด
ก็นั่นแหละบางทัน
บางทัน พี่กาชูก้า
มันสนุกมันสนุก
ถ้าพูดตามตรงคือนะมันไม่ได้เป็นอาร์มี่แบบเต็มตัวขนาดนั้นเราสองคนไม่ได้อาร์มี่เลย
ใช่ไม่ได้ไปทำนี่เลย
ใช่แต่ว่าเราก็เก่งมากแบบเอ้ยถ้าเราไปสัมภาษณ์แฟนคลับที่เขาเป็นแฟนคลับจริงๆอ่ะเออ
แล้วเขาจะเข้าใจในเราหรือเปล่าแล้วอีกอย่างคือแบบความรู้เรื่องบางทันอะแบบตรงว่าเราสองคนไม่แน่นเลยเพราะว่าแบบไม่ได้ตามเลยไม่ได้เลยแต่ว่าคือเขาดังอยู่แล้ว
เออ ใช่ เขาดังอยู่แล้วคือเราก็รู้จักแต่ว่าเราไม่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งในด้อมเขาขนาดนั้นเรารู้จักแต่ว่าอาร์มี่ทุกคนอ่ะพยายามแบบขายจนเราแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเหมือนเขารักของเขาแล้วเขาก็
ใช่ ใช่
present ของเขาเอง
ถ้าพูดถึงเรื่อง MV ชอบ MV ไหนที่สุด
ที่เลยอังมาเหรอ
ที่เรียนมา
ฉันชอบชลา
อืมชาลาลาเออชาลาก็ทำดีเพราะมัน
เฮ้ย The Black The Black ว่ะ ยุตะหล่อมาก
เยอะมากเลยนะ
Finally
เพราะว่า MV แต่ละค่ายมันไม่เหมือนกันอ่ะมันมี
อ๋อใช่ใช่
type เป็นของตัวเองอ่ะชอบของ aespa เพราะว่าเหมือนหนัง
เหมือนหนัง
ใช่เหมือนหนังแอคชั่น
ใช่รู้สึกยังไงกับปีนี้ที่ผ่านมาทั้งหมดที่เรียนไปเอเนจีตกว่างแต่ละคน
โห เอาจริงป่ะแบบเอาคน energy แบบทั้งคลิปอะตอนนี้ไปกองมาข้างบนต้นคลิปอะแล้วแบบว่าที่มัน
ใช่
drop แล้วไม่ใช่เลยนะแบบ drop แล้วช่วงสอบมันจะเป็นอะไรที่แบบนิดนึงเพราะว่าแบบว่า อ่านหนังสือก็ต้องอ่านอะแบบสอบเสร็จบางทีวิ่งมาถ่ายงานอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่านได้เหรอคะ
อ่านค่ะเห็นอย่างนี้ดิฉันได้
อ่านสิ
A นะคะ
เอ้ย
เอตัวเดียว
แต่ F4
มันเหนื่อยเกินไปแต่ว่า
อ่ะใช่
เราก็ได้คุยกับ PD กับทุกคนแล้วทุกคนเขาก็เห็นด้วยกับการที่แบบให้เราไปพักสักหน่อยนึงแล้วก็ค่อยกลับมาทำ
เออ
ฝากถึงคนที่ติดตามเรา คอมเมนต์สนั่นเลยในคลิปไอ้นั้นน่ะ
อะไรคลิปป่ะ
ใช
ใช่
เอ่อ
เป็นครั้งแรกที่คอมเมนต์และยอด
คอมเมนต์เกิน3คอมเมนต์
ใช่ขอบคุณตาเต
จริงขอบคุณสเตย์มากๆที่เข้ามาคอมเมนต์คุยกับเรารู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ใช่ happy มาก
แล้วก็จะมีเจ๊กับบี
เออ
ที่คนที่แบบเป็น The B ของ The Boy ก็ค่อนข้างที่จะขอบคุณ
เป็น The Boy ของ The B
ก็จริงๆใครคอมเมนต์เราเราอ่านทุกคนเราอ่านทุกคอมเมนต์เลย
ได้อ่านทุกเมนต์
แล้วก็แบบขอบคุณจริงๆที่เข้ามาคุยกับพวกเรา
จริง
ส่วนผู้ติดตามทั้ง500แล้ว
ใช่500แล้วอันนี้แคปไปด้วยใครอันฉันตีนะ
ใช่ ฉันรู้นะ
ฉันเห็นนะ4 500มันลงไป409ใครอันฉันนะ
ฉันรู้นะก็แบบเกือบจะปีนึงแล้ว
อืม
ก็รู้สึกว่าก็มันก็เร็วอยู่ที่แบบขึ้นมาเยอะขนาดนี้ 500
ใช่
ก็ขอบคุณจริงๆที่ติดตามพวกเรา
ปีนี้ก็ประมาณนี้ ปีหน้า
ใช่
spoil หน่อยว่าทุกคนจะเจออะไรบ้างคนที่ติดตามช่องเรา
ก็จะเจอ
อันนี้อย่างนี้เห็นว่าหนักแล้วใช่ไหม หนักกว่านี้อีกแน่นอน
ก็จะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วก็ปีหน้าก็จะอาจจะเป็นแบบอุ้ยแฟชั่นนิดหน่อย
อืม
ก็อาจจะไม่หน่อยก็อาจจะเยอะจริงๆเราอ่ะไม่ได้แค่อยู่ในเคป๊อปเดียวเราอยู่ทั้ง T-pop J-pop กับทุกอย่างเลยที่เป็นเพลงอย่างนี้
อ่า
ไม่แน่เราอาจจะพาไปดูหมอลำ
ทัวร์ ก็นั่นแหละเราติดตามดูจริงๆมันมีเยอะกว่านี้
ไวว่ะ The First Snow EXO จ้ะ
Christmas Eve ของ Stray Kids
Believe จะไม่ได้ The Believe Confection ป่ะเออ ใช่ ของ GOT7 ของเราเป็นแฟน
ใช่ แต่จริงๆมีที่เหนือหัวที่สุดก็คือ The First Snow
อ่ะใช่ อันนี้เดี๋ยวละ
แล้วก็ December
Believe ทาวิทาน Believe
แล้วก็ December ของ EXO อ่ะ
อันไหนนะ อ๋อ
ก็จะมีของ Twice Merry Happy อ๋อใช่
อันไหน
Beautiful Christmas aespa กับ Red Velvet
อ๋อ
อย่าลืมนะว่าที่ไทยอ่ะเดือนมกราคม
อะไรนะ อะไรนะ
มีงานประกาศรางวัล
ใช
เออใช่ เราจะมี่ทั้ง WayV NCT Dream NCT 127เราดู line up เขาสิ
นี่ไง The Blue Dragon Music Award
มี The Boy มี
กูแล้วก็ยัง line up ไม่หมดเลย
ยุนอา
ATBQ Kiss of Life
ATBO Kiss of Life มาจูบแห่งชีวิต
รางวัลของเราได้
ใช่
อ๋อ
วงไทยวงแรก เพราะว่าเขาจะมี special guest จะเป็นซีนุนิวอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีน้องบัส
น้องบาส Because of You I Shine ขึ้นแสดงตามแบบท่ามกลางศิลปินรุ่นพี่
แค่วันนี้คำถามก็มีประมาณนี้เราจบ
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทั้งหมดที่
ใช่ ทั้งปีที่ผ่านมา
500 คนที่ผ่านมา ก็ตั้งแต่อยู่กับเราตั้งแต่ต้น
จนใช่จนจบคลิป
คลิป ใช่ทุกครั้งก็ขอบคุณจริงๆที่แบบ สนับสนุนไม่ได้สนับสนุนหรอกคือดูคลิปเราความเป็นเรื่องของพวกเรานะคะแรกๆอาจจะมีอะไรที่แบบผิดพลาดไปบ้างเพราะว่าเราก็มือใหม่ด้วย
ใช่ คือถ้าเราเล่นมุกอะไรไม่ดีหรือทำให้ใครแบบรู้สึกคับเคืองใจยังไงก็ขอโทษไว้ด้วยเพราะว่า
โอ้ใช่เพราะว่า
เราก็ปากไวในระดับหนึ่งใช่
ใช่ปาก
แต่ถ้าแบบอะไรไม่ดีหรืออะไรอ่ะ
ใช่ ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ
ติสีกันได้ติกันได้โอเค่เราจะนำไปปรับปรุงเสมอ
ใช ใช่ทุกคนสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ว่าไม่ดีตรงนี้นะคำพูดอย่างนี้ไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ดีนะแบบคลิปตรงนี้คนมุมนี้นะอะไรเงี้ยวงนี้ไม่ใช่นะแบบแฟนคลับชื่อนี้
ใช่ใช่ คือแบบหรืออยากรู้สึกว่าอยากจะให้เรา react อะไรก็บอกได้เลยนะ
สามารถบอกได้นะคะ ถ้าไม่อยากคอมเมนต์ก็เข้าไปใน inbox ใน IG ได้อะไรได้หมดเลย
ใช
ใช่เรามีช่องทางการติดต่อไว้หมดหรือว่าอยากให้ไป
่
Q&A ที่ไหนก็บอกได้เดี๋ยวเราคิดอีกทีนึง
ก็บอกได้เพราะว่า
<laughs> แต่วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายเฮ้ย
ย Merry Christmas
เราดูสถานที่ที่เราอยู่กันหรือเปล่าใช่ก็คือที่นี่นะคะทำคาเฟ่เหมือน่เดิมเลยหลังประตูมอรามคำแหงค่ะคาเฟ่สีขาวเดินออกมาปุ๊บเจอเลย
ไทม์คาเฟ ใช่
ใช่ข้าวอร่อยกาแฟอร่อยยังไงก็ฝากทุกคนไปด้วยเลยว่าขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Merry Christmas ฮู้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 
ย ไม่ Last Christmas I gave you my
I gave you my